สาม เหตุผลทำไมต้องใช้แบตเตอรี่แท้ของโตโยต้าวันนี้พี่ปอมีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปฟังสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปอและโตโยต้าเพชรบุรีด้วยค่ะ ทำไมต้องใช้แบตเตอรี่แท้ของโตโยต้า เหตุผลแรกนะคะ แบตเตอรี่แท้โตโยต้าเนี่ยออกแบบมาให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่น ดังนั้นจึงไม่ต้องเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่ เพราะกำลังไฟเนี่ยเหมาะสมกับรถโตโยต้าอยู่แล้วค่ะ สอง บริการโดยช่างผู้ชำนาญ และมีการสำรองไฟในขณะเปลี่ยน จึงไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์อีกด้วยค่ะ สาม รับประกันแบตเตอรี่สูงถึง หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโล เพื่อความมั่นใจลูกค้าสามารถนำรถเข้าตรวจวัดค่าสถานะแบตเตอรี่ฟรีได้ที่โตโยต้าทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ฟังสาระดีๆแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปอและโตโยต้าเพชรบุรีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ